คำโตๆ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง Bank Mukbang Channel หลังจากที่ผมหายหน้าหายตาไปนานนะครับ เป็นเวลา สี่ วันนะครับ ผมไปทำคลิป reel นะครับ ทุกคนไปดูคลิป reel คลิป short ผมนะครับ อยู่ใน YouTube อะครับ ตอนนี้ผมเอาคลิป short เป็นหลักก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาทำคลิปใหญ่ให้ทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ผมก็ฝากไอ้ดูคลิปใหญ่ด้วยนะครับ พอดีผมไม่ค่อยมีเวลาว่างได้ลงเนาะผมก็จะมาอธิบายให้ฟังว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีตังค์เนาะแล้วก็การกินมาม่าอะไรเงี้ยมันต้องใช้ตังค์เยอะเนาะห่อหนึ่งก็ สี่สิบ กว่าบาทเนาะแล้วก็ผมก็กินทีละ สามสี่ ห่อเนาะมันก็ใช้เงินเยอะนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับมามาวันนี้ผมก็ได้มาม่าเผ็ดเกาหลีมานะครับแล้วก็มีไก่ซอสเผ็ดเกาหลีนะครับมาม่าก็จะเป็นมาม่าสี่ซองนะครับโอเคมาไปพูดพร่ำทำเพลงครับกินข้าวพร้อมกันเลย ขออนุญาตถ่ายปกคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห มา อืม อืมอร่อยมากทุกคน ตัวนี้เป็นซอสเผ็ดเกาหลีนะครับ คำโตๆ อืม อร่อยมาก ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ใครที่ดูคลิปผมเป็นเวลากี่โมงนะครับผมอยากรู้ว่าคลิปผมจะขึ้นฟีดทุกคนตอนกี่โมงนะครับ ใครหิวข้าวตอนดึกๆก็เซเว่นก็มีนะครับ ขี่รถไปซื้อนะครับ มา อืม อร่อยมาก ลองชิมไก่ดู ไก่คำโตๆ อืม อร่อยซอสเผ็ดเกาหลีมากทุกคน อืมคือ the best มาครับทุกคนคำโตๆไก่คำโตๆ คือไก่อร่อยมากทุกคน อ่าสุดยอด ว้าว คำโตๆไปฮะ ไก่คำโตๆ คืออยากจะบอกทุกคนว่าหนังไก่เขาอร่อยมากเลยนะครับหนังไก่เขานุ่มแล้วก็มีความเหนียวแล้วก็มีความ เรียกว่าไง อร่อยมากซอสซอสเผ็ดเกาหลีอร่อยมากเลยทุกคน อร่อยมากเลยทุกคน ไก่คำโตๆ ไก่ขึ้นนุ่มคือฉ่ำมากเลยทุกคน ใช้เครื่องอบนะครับใช้หม้ออบนะครับมันถึงนุ่มนะครับถ้าทุกคนเอาไปย่างหรือว่าเอาไปทอดนะครับมันจะไม่นุ่มขนาดนี้นะครับ ว้าว คำโตๆ สุดยอดครับทุกคน เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับมาม่าซอสเผ็ดเกาหลีนะครับแล้วก็ไก่เผ็ดเกาหลีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับไว้คลิปหน้าผมจะไปกินอะไรฝากกดกระดิ่งเพื่อกดติดตามรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า